ไอโย ไอโย ไอโย
อ้าว เขียนอะไร
พวกหมูโจกคืออย่างวัดเวทเจียวหาประดอนค้อนกระตาขนสิ่งขนของมาเมื่อฟ้ามาแท้แต่ใส่นอ
โอ้ยพ่อผู้ขาดเลยมาแตะบันคำเอ่อบ้านมันคำยื่นหมดแล้ว แต่ยินข่าวว่าลูกหลานปลูกยังไม่ใส่หยาเต็ม ว่าจะว่าขอมาคำมาคุ้นให้ลูกให้หลานความเจ็บไว้ได้ความไข้ไว้มีไว้คิดไว้อยากไว้ทุกข์ยากจากกันทั้งแนวสั่นแล้ว
เออกันมาสิมาคำว่าคุณเนี่ยอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีก็ดีแล้วขอยขอถามอีกแหน่ เสียงข่อยคือเครียดแค้นน้ำเจ้าผู้เชี่ยวจอนข่อยขอว่าถามเจ้าของมันหยังแหน่มีสิมาเที่ยวเรียนแนวสิได้ก็บ่ม
โอี้อันนี้ก็มีอยู่ดอก อ่าส่วนของหาของตอนค้อนมาจนขั้นกิ้วทั้งของหาของหิวเอามาความคุณอันละ
มีบ่ดอกคุกเกิงผ่าซ่อมเมืองดวงดาวเฝ้าเอามาไว้ไว้มีแนวใดเลยมาพร้อม
เออส่วนว่า ขาตั้งดวงดาวก็เอามาอยู่ <laughs> ได้มาเมื่อถูกต้องแหลูกท่องมองลูกตัว นี่คือเพชรพักหัวจากตัวเขาไก่พ่อสิได้นะยี่ตัว
เออมาดีบ่มาให้มาหลวงหลายขอถามว่ามีบ่น้อมีดผ้าถึงคำแก้วเป็นนิน
เออใช่มงคลตลอดสิ้นหามาจนเส้นซา ซึ่งเอ่อยิ่งไส้ข่อยขาเอาว่าป้องกูอยู่อัน พวกค่อยสั่งเอ่อหมูนั่นเป็นไก่หมูหมา เนี่ยของกินจำเป็นเนี่ยหาขนมาตอนขนเอาพอดมาให้หมาใช่เอาว่าสู้มากพอยังก็โยเห็นประตูเปิดฟังไว้เลยจากเขาฟังเศร้าสันแล้ว
เออก็จะมาคำมาคูนเนี่ยอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีก็ดีแล้วเฮียนซ่านพวกหลานอยู่ บ่ให้ทุกข์ยากให้ก็เซินเจ้าขึ้นสู่เฮียนนั่นแล
เออ้
ว
เอามาล้างตีน
ยากเห็นไหมครับ
เอา
เชียงเชียง
เอาโทษกับพ่อแล้วล่ะเอาแล้ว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  โอ้ย
เกินขันหนึ่ง มันมือแลนมาห้อง
โอ้ยบ่หวาน เออ
ขันสองเงินแสนแลนมาห้องขันสามลูกเต้าแลนมาหา
กันที
ขันเจ็ด
ยังล่ะ
นี่สมัครละ
ถ้าสีถ้าสาแหลนมาสู่
ถ้าสีแลนมาซอย ขันหาความเจ็บก้อยไข่บ่มีเอ้ย
เออ อ่ามา
ก็ขึ้นมา
ไม่ นี่ช่องจาดมือขึ้นนี่
โอ้มาแล้วไม่ดีมาเจิมนะไม่มาเจิมนะมาแล้วเจิมมาเจิม
มันไม่ดีแค่ ไม่ดีมากว่ากันเนาะ
ไม่ยี่มีลูกกับเที่ยง
ไปหาแต่ หาแต่กึมกับบ่เห็น
เป็นเที่ยงเราทั่วเราอยู่ แล้วเวลาเรามาเจียมมา
ขาตอบแล้ว
ญาติจากปากขาว
ไปเนี่ย
ไก่ข่อย
เดี๋ยวกินเบียร์ให้ใส่
ไปบอกว่าลอยไปบอกว่าลอย
เขาไม่รถ โอ้จะมาพื้นหน่อยแกโอ้ยมาเอาสองพื้นกับว่าเต้าพื้นเดียว
โอ้ ยก็งามละ
ตั้งเทียนเนี่ย
เอาจะสองบ้าไม่
เอาไปไฟละ
พอแล้วพอ พอแล้วพอแล้ว
หายังไงเนี่ย
โอ้ไต่ตั้งตั้งตั้ง
บอกว่าเจ้านั่น หลายพวดมือเสีย กันไปโคตร หาไปโคตร
ต้องหอน
โอ้ยพัดลมอยู่ไหนมามันมันดี
โอ้พัดลมจังไหนนอนแม่
โอ้แม่พัดดิ
จุดเทียนจะไม่โดน
แม่นบ่พญาตาพญาตา เอาผ้าเขาเขไปได้ยันบ่เนี่ยผ้าเขาแดง
เอามาแล้ว
ถ้าเขาไอ้เงี้ยมีแล้วแม่อันนั้น
ไปหา
โอ้
ให้
ให้
พ่อแม่ผู้ยาตายายกินตั้งหาก
ให้ผู้ใดเอาไปหรอพ่อไปย่ำไหน
แล้วผู้ลานี่ก็ลงไปก็ไปเบ้าไปหา
อ๋อมานี่ไหวฟ้า
เอิ้นมาตัว
เอิ้น
มากินน้ำกัน
ไปพาทักกันเตี๋ย
ครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขึ้นแล้ว
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออ
มหาเตโตโตสัมมา
แล้วก็
มหาปัญญาโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตโห โลกนาถา
ภาษาเจ้าของก็ใช้กับไปเนาะมันอยู่ อยู่กับเจ้าเนาะ
สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
มันมา
ไปเรียน ไป
ผู้ที่เจ้า
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
หมูเอาเจาะ เอาเจาะ
โตภะคะวะตาธัมโม
นั่งมา
ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เออไหวพระ
เจ้าของ
นอน อ่ะ เลย
จังหวะผ่าสิห่มเลย
เออมา
เกิน
มันหนาวก็ต้องจังว่าหนาว
เอาดึงไปเอาเองมัน
กุลาจักหาหกโมง
เอาไปใส่อ่ะ
ไป คุยกันเด็ก
โมงแรงขันไงแม่
คุยกันเล่นตั้งลาจังมา
แม่น
ฟังฟัง
ขันตะเว้นจังไหนมันแจ้ง
เดี๋ยวไหมเป็นขันใกล้เราได้หรอ
โอ้ลงมาจากไหนจากไก่โลลาลงไงลงนอนข้าวเดียวก็รับปากคนฝันดีเด้อ โอ้โกโลโอ้
ไก่แม่
ขันไงแต่ใกล้น่ะจ้ะ
โอ้โกโลโอ้
มันสิยางไปพุ่นพุ่นละไปพุ่นละมาเจอหลายหลังตึง
โอ้โกโลโอ้
เสียงไก่คือบ่
เสียงไก่กูนี่
ไก่คือบ่เสียงเอาเนาะไก่น่ะ
บ่แม่บ่ได้ลองเนาะ
บ่แม่นบ่ได้บ่
เราบ่
เอาคันแล้วจะลงมา
บ่ได้
อะไรอีก็บอกสั่งมาแม่
ไป
ผมก็ไว้หน้าล่างหน้าว่าสิก็เนี่ยเนี่ย
น้ำมาจังไงลูก
เนี่ยตะโกคือแก้วเลย
อะไรตรงนี้ละ
ลูกเขาไปได้หร
เอามามาพี่
บ่บ่นี่
บ่เจ้าเราลูกไปถอนแล้ว
เอาขันมาห้องดู
เอ้าฝัน
ห้องไอ้รอหน่อยนึง
เรียกไม่เยอะ
มาล่ะ
เออโอ้ยพ่อลอยตามืนด้วยไหม
นั่งดี
นั่งดี
นั่ง ฝันดีฝันหลาด
ฝันดีครับ
ๆอ่าผมว่าเขียน โอ้นอนมันนอนฝันดีฝันหลายกูเด้อฝัน
บัวได้จะเฝ้าเล่น
จะเฝ้าหลาย
ว่าเป็นแล้ว
เมื่อยแท้
ด้วยนะ
ฝันว่าคนสั่งน้ำนพราชเฮือนหอฝันว่าคนในเฮือนอยู่เย็นปันน้ำตัว เจโซ่แข็งตามมาทั้งค่าย เงินข้ามไหลลังมาห้องเต่าต่อไปนี้ก็สิคุณยังคอยตุนตุนคนคอย คือหาใต้เด้อเออบัดนี้เจ้าบ่นี้มือฝันไม่แห้ง
บอกเราเข้า
ความเจ็บไว้ได้ความไข่มีให้อยู่ดีไม่แห้งตลอดปีตลอดเดือนให้มีแต่ส่งก็ใส่เลยตา เอาฝ่ายเดมีบ่
มีตัวที่ใส่
เออหลายมันเมื่อย
ต้องสิเมื่อย
เมื่อยดิเมื่อย
ต้องสิบ่มีแห้ง
เมื่อยดิ
เป็นหยัง
กันบ่แม่นอัน
วินแต่
โอ้วิ่งแล้วมัน
มันเป็นจังได๋
ขึ้นมันเป็นอยู่ได้นั่นละ ในชาติขันหาละ
มันเป็นอยู่ในนี่ล่ะเป็น
เป็นอยู่ในชาติขันหาละ
มันใกล้
แล้ว ไปฟาดแม่ลงไฟมันว่ามึง
มันใกล้แล้วเด้มันใกล้ไปเบิดมันงอแล้วเด้
แต่อยู่ไกลฟังนั่งไกลห่วย คันว่าว่าทุ่มกินยังแหงกันยับหนีเนี่ย โอ้ มาเด้อมาเด้อผู้อยู่ตารางมาผูกคอต่อแขนอยู่ดีไม่แห้ง มือแรงมันจะบอกไปว่าตัวไหนไปว่าเด้อ
นี่ฮะตัวน้อยเด็กหน่อย
ดีมากกันดีมากกัน ผมได้บ่ผมได้บ่ เขาได้บ่
งอกเบิดงามตัว
อยู่เฉย
ย่อมกันไปกินแต่ก็ปล่อยธรรมชาติเด้อ มันมาดังมาดอกปล่อยธรรมชาติงามเนี่ย
หาปลากันรถ
ให้เย็นเป็นสุข จะได้ความไข่ยให้มีแต่ความสุข
ผู้หลง
ความเจริญ
บ่ได้เด้
ความ ความมุ่งมั่นปรารถนา
ที่โหตุนิรันตังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ
สายยันไปเฮียนเขา
ตัง ไปเจอได้เงินเหมือนนอนตื่นเจอได้เงินแสนแหวนไปมือไปให้ได้แหวนคาล้านออกนอกบ้านนี่จะพ่อให้เงินให้ครับเด้อเจ้าเจ้ามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ไปพอตาแล้วผูก็ได้
ฮะ
เออ ว่าช่วงบ่าย เวลา
อย่าสะส่งอยากไปงานเลยนะผู้ใดก็ได้
มันถือจังดิ
มันจ่อหรือไม่เนาะ
ไปไปหลายคน
อยากอายบ่พอเยสง
บ่แม่น
โอ้ยซาตาแดงไว้
ไว้ไฟจันกอก ไฟจันกอกว่า
ไปยังงาม
ไปรถ
ใส่หยัดเ
กูยันพี่หลอกกูยันพี่หลอกกูไป
มีมีแต่ถูกตลาดแล้วก็ไป
ยังบ่ได้พอเยสงไปตลอด
หัว แล้วว่ายาดียาดีจะต้องลงภาษา
ไปออกไปนอกไปเพิ่นปูให้
ไปทางนอกไป
ที่หนึ่งคือกัน
แล้วก็หา